Okay, let's okay. talk about this game. And the game is... Uh, play here is very difficult. Coraz coming before this game to very good without... We know the, how the danger team to play in transition, or fast the offensive player... Uh, we prepare the game for... We try not to chance for transition, we receive some transition but i think the big part of the game we, the game is under control we control the game we play it, how we propose to play it, we, we create chance but we don't score we score just one we have many chance for three against two four against three and also we make wrong position wrong make decision to, to to choice what to do and, but the game is still under control after that the last 10 minutes, that, in the last 15 minutes, to a many players inside the box and try one ball for fighting. Uh, we try to put two defenders and the game is still under control but this is a very difficult format. One ball, one mistake and they draw and we cannot complain, we cannot, be uh, uh, disappointed about the result but this is football. ครับก็รู้อยู่แล้วครับว่าการเรียนโคราช์ครับว่ายากแค่ไหนครับเพราะว่าโคราชทำได้บ้านเป็นแก่งอยู่นะครับแล้วก็สองแมตช์ล่าสุดครับโคราชเราได้ทำผลงานได้ดีครับเราพูดอยู่แล้ววันนี้ครับเราเรียนโคราชมันยากอยู่แล้วครับแล้วแต่การ์มาครับเขาว่าวางแผนครับสองทีมครับเพราะรู้อยู่แล้วครับว่าสไตล์ของโคราชจะเล่นเล่นยังไงครับเพราะโคโลราช์เขาลอตัวกับแล้วโค้ชของโคราช์ครับอันตรายตากงคนทุกคนครับการบ้านก็เตรียมแผนครับเตรียมทีมเพื่อไม่ให้โดนโตัวกับแต่พอเริ่มเกมครับ็นจังหวะครับก็ แต่ก็ยังไม่ไม่เป็นประตูครับแต่ว่าอามานเอาบอกว่าเกมส่วนใหญ่ครับครั้งแรกใช่ไหครับลูกบุลก็เป็นการฟองบอลยาครับลูกบอลก็เป็นการควบคุมเกมได้ครับฟองเกมได้ยางนีครับแล้วก็มีจัดเยอะมากครับแต่ว่าสามารถเปิดประตูได้แค่หนึ่งประตูซึ่งมีโอกสามรสี่ครั้งครับแต่ว่าได้แค่ลูกเดียวแล้วพอข้างหลังครับคนลปินเกมมากขึ้นรับใส่ผมเล่นไปในของครับใช้รองบอลคอสซิ่ครับอาร์ม่าแค่เกมไปใส่ผมเล่นไในของครับลองแก้เกมครับ ครับกรนโดดโลดแล้วต้องมคารักก็มีชูสะบัดเสียดายไหครับเการเตมตบมันเลยมันมีสิทธิ์ก u เเร์ชู้ชไปก่อนเนี่ s e รับผมสังมี้ like I do we, we play l e i m e n the court we p a y better to score s o r e to l y acceleration o n l e a l l play f i r t ball second b a but we d o t a a t how they play we make mistake we we always the ูเป็นเช่นสำห h ั g คู t r ข่งที่ลับมาเข้าเกมแล a ทุกอย่างพอทีมเ p a l l นฝ a l ยที่ถึงจุดจบก็อาจจะลองส s ้ด้วยแต o ก็ไม่ t ด้ผลแน่นอนครับเราเสียใจมากกับการที่พลาดสามแต้มอย่างนี้ครับแต่ว่าเราจะไปโทษตัวเองไม่ได้ครับเพราะว่ารามาบอกว่าทุกทีมนี้ครับทำเต็มที่นะครับเล้วก็โคร่าก็ทำเต็มที่เหมือนกันครับนั่นก็คือฟุกอลครับเกมมันจบนะครับก็เราเสียใจนะครัจบ Happened, it. Living in the last stand, uh, we have a We problem. have problems. We have problems. the have problems. We have problems. of have problems. the right problem? The We have have problems. We have problems. We have problems. We have the We We have problems. We This is all the time We, fight for. we want to the problems. We We have to We have We have We We sometimes เ they น they the no so so ื้อหาที่เราพูวคุยแว่าที่เกิดขึนข้ o นอกชายเดเสรจข้างนอกายหาดนี่เป็นเรืิฟุตบอล่างครั้งก็ไม่เรียกปกติครับทุกคนนะแต่สองทีมรับต่างคนต่างทุ่เทครับสองทีมต็มีนักชาตนต้องการในทีมในได้ดีครับก็อาจจะเป็นมีกันคนทั้ท้ครับนอกสนามแ่ต่ก็มากมองว่าในสามจบแล้วตอนนี้เพราะจบแล้วไม่มีปัญหาเลยมีอะไรอย่างปา Yeah, Lampung I mean, um, yeah, I mean, Fans coming to support, we do our best all the time. We, they see how the players fighting, how we, we play this game. It's not easy to play, the pitch here is very heavy, uh, difficult to play. But Lampung Fans always together, they still believe, they continue support. And the next game, the moment, I hope they go full again to support us because we need to go result. ก็มังคุดครับผู้พิเศษเสมอครับไม่ว่าจะเยี่ยหรือเย็นครับคุณตามไปซัพพอร์ตตลอดครับโดยเฉพาะการเย็นคุณยังตามมาครับมันสุดพันกับคิมซัพพอร์มากครับที่ได้รับแรงซัพพอร์ตแรงใจของคุณครับเราก็จะตั้งใจทำงานใี่สุดพีดีครับแล้วก็เป็นหน้าในบ้านที่พวกเราครับคุณจะตามเชียร์เพราะว่าเราต้องการคุณเป็นหนึ่ผลักดันนะครับคิม thank you